I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ทีมเชอร์วูดเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปกำลังเบื่อสถานการณ์ของทีมแบบสุดๆและอาจจะอำลาลิเวอร์พูลก่อนสิ้นสุดฤดูกาลนี้เจ้าองค์ขี่มาว่าว่าทีมเชอร์วูดนะครับอดีตผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกก็ได้ออกมาคาดการณ์ว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลน่าจะกำลังมีความคิดที่จะอำลาลิเวอร์พูลก่อนสิ้นสุดฤดูกาลนี้และจากที่ทีมลิเวอร์พูลณตอนนี้มีเรื่องให้ปวดหัวและต้องได้รับการแก้ไขแบบไม่มีวันจบสิ้นอีกทั้งการที่กุนซือชาวเยอรมันรายนี้เคยนำลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้ทุกแชมป์แล้วไม่ว่าจะเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปี สองพันยี่สิบ และเดบิวต์แชมป์ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพและลีกคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งตัวของเขานั้นก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่เจอร์เก้นคล็อปอาจจะเลือกทางทิ้งปัญหาทั้งหมดนี้เอาไว้เบื้องหลังและไปเริ่มต้นใหม่กับต้นสังกัดอื่นที่มีเงินทุนให้กับตัวเขาได้ใช้จ่ายแบบไม่จำกัดมากกว่าที่จะต้องทนอยู่กับลิเวอร์พูลที่ได้ชื่อว่าเป็นทีมขี้เหนียวและไม่กล้าลงทุนนะครับโอ้โหโดยในฤดูกาลนี้ถือได้ว่าลิเวอร์พูลกับออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่โดยรั้งอันดับที่แปดของตารางคะแนนจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดในศึกพรีเมียร์ลีกและมีแต้มตามหลังเอพิญญาอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงไปไกลถึง สิบสอง คะแนนแล้วจนทำให้หลายฝ่ายนะครับมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะหมดโอกาสที่จะเป็นทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและแม้ว่าโอกาสที่จะติดอันดับท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็มีโอกาสพลาดเช่นเดียวกันนะครับโอ้ยกูเครียดเพราะคู่แข่งในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลนั้นต่างก็ทำผลงานได้ดีแทบทุกทีมโดยทีมเชอร์วูดนะครับอดีตกุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์และแอสตันวิลล่าได้พูดเรื่องนี้ในรายการ The Kelly and Whitey Show โดยเชื่อว่าปัญหาที่ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้คือพวกเขาเป็นทีมที่คุ้นเคยกับการลุ้นแชมป์และเมื่อจู่ๆทีมของพวกเขาฟอร์มตกลงไปนั้นทำให้นักเตะหลายคนไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้และเกิดความกดดันมหาศาลในหมู่ของนักเตะเพราะต้องการเร่งฟอร์มของตัวเองให้กลับมาอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อนักเตะเหล่านั้นยิ่งพยายามเร่งฟอร์มของตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่พวกเขาก็อ่อนแอลงไปเรื่อยๆเท่านั้นนะครับเพราะพวกเขายังไม่รู้วิธีการที่จะรับมือกับเรื่องดังกล่าวนี้ผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปหรือแม้แต่แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วไปก็คงจะยอมรับมันไม่ได้อย่างแน่ๆถ้าหากจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลไม่ติดอันดับหนึ่งในสี่และไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าและในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็มองว่ามีความเป็นไปได้สูงพอสมควรที่ทางเจอร์เก้นคล็อปจะเลือกลาทีมไปก่อนฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงเพราะตัวของเขานั้นคงรับไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับกับฟอร์มอันแย่ของลิเวอร์พูลในตอนนี้แน่นอนนะครับว่าถ้าเป็นผมผมคงจะเบื่อที่จะต้องกลับมาแก้ไขทีมแทบทุกๆฤดูกาลเพราะมันเป็นการบั่นทอนกำลังใจลงไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปคงอยากจะทำทีมแบบไม่ต้องเหนื่อยมากเหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามีนักเตะให้เลือกใช้งานแบบไม่จำกัดและสามารถส่งใครลงสนามก็ได้แบบที่ผลงานของทีมไม่ได้ตกลงไปเลยแม้แต่น้อย ไม่แน่ว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะกำลังมองหาโอกาสกับสโมสรเหล่านี้อยู่ และผมก็ลองคิดดูเล่นๆว่าถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปย้ายไปคุมทีมนิวคาสเซิลหรือไม่ก็เปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วแล้วก็ พวกคุณว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะทั้งสองทีมนั้นได้ชื่อว่าเป็นทีมเงินถุงเงินถัง และสามารถมอบเงินให้ช้อปปิ้งนักเตะได้แบบไม่อั้นมือ ดังนั้นผมจะไม่แปลกใจอะไรเลย ถ้าหากเจอร์เก้นคล็อปจะประกาศลาทีมลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ โอ้ย เจ้าก็บอกไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นาบีเกต้าโคตรเนื้อหอม หลังกำลังถูกสามทีมยักษ์ใหญ่รุมแย่งตัว มีรายงานข่าวที่น่าสนใจและแทบไม่น่าเชื่อเมื่อมีรายงานมาว่า นาบีเกต้ากองกลางดีกรีทีมชาติกินีของลิเวอร์พูลก็กำลังกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมแบบสุดๆนะครับ และมีรายงานมาว่าทั้งไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์และเชลซีต่างก็กำลังหมายมั่นปั้นมือที่อยากจะได้ตัวกองกลางสารพัดอาการบาดเจ็บรายนี้ไปร่วมทีมแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้โดยรายงานนี้มาจากเว็บไซต์ฟุตบอลของ เก้าสิบ มิลก็ได้ออกมาอ้างว่าสโมสรไอปืนใหญ่อาร์เซนอลกาเดียทางท็อตแนมสเปอร์และสิงห์โปรเชลซีต่างก็กำลังพิจารณาในความเป็นไปได้ที่จะยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับนาบีเกต้ากองกลางของลิเวอร์พูลแบบล่วงหน้าในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หลังจากนักเตะรายนี้กำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ โดยทั้งสามทีมแห่งกรุงลอนดอนนะครับมองว่าเกต้าในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นยังไม่ได้เข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้งและถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นและเกต้าไม่มีการบาดเจ็บรบกวนจนสามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมได้อีกครั้ง มันก็จะถือได้ว่าพวกเขานั้นจะได้กำไรเป็นอย่างมหาศาลกับการย้ายทีมในครั้งนี้และทีมของพวกเขานั้นก็อาจจะได้ตัวกองกลางที่มีพรสวรรค์สูงอันยอดเยี่ยมเข้าสู่ทีมแบบฟรีๆโดยที่ไม่เสียเงินแม้แต่ปอนด์เดียวนั่นเพราะเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเกต้านั้นเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีพรสวรรค์สูงมากแค่ไหนสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับทางอาบาเลซิก โดยในช่วงระยะเวลา สี่ ปีของเกต้าที่ลิเวอร์พูลนั้นเจ้าตัวมีโอกาสถูกส่งลงสนามไปเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนัดเท่านั้นและกว่าครึ่งหนึ่งก็มาจากการลงสนามเป็นผู้เล่นตัวสำรองเสียเป็นส่วนใหญ่ นั่นเพราะปัญหาหลักของเจ้าตัวนั่นก็คือการมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาจนทำให้ไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นทางลิเวอร์พูลจึงไม่ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาและพร้อมที่จะปล่อยเขาออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้เลยโดยไม่รั้งเอาไว้แต่ถึงนั้นนะครับทางลิเวอร์พูลก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะขายนาบีเกต้าออกจากทีมในราคาที่สุดถูกในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยเพราะมันดีกว่าที่จะต้องสูญเสียเกต้าไปแบบฟรีๆเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงและแน่นอนว่าข่าวการเชื่อมโยงของเกต้ากับอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์และเชลซีนั้นก็ยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นและตอนนี้ก็ยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอหรือขอติดต่อเข้ามาซื้อตัวมาที่นาบีเกต้าดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเกต้าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปซบตักทีมไหนนะฮะแต่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยนะครับที่นักเตะที่แทบไม่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลเลยนั่นจะกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมขึ้นมาและถูกหลายทีมชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกรุมแย่งตัวแบบนี้นะครับโอ้โห ก็ย้อนบ่ได้เสียเงินจักบาทนะครับเขาเล่งมากครับพ่อแม่พี่น้อง อีเมลเฮสกีเผยแทบทนไม่ไหวแล้วที่จะเห็นฮาวิเอเลียตและฟาบิโอคาวาโยกลายเป็นคู่หูคู่โหดโคตรเทพคนใหม่ในฤดูกาลหน้า อีเมลเฮสกีนะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลนะครับก็ได้เอามายกย่องศักยภาพของดาวดังลิเวอร์พูลอย่างฮาวิเอเลียตและฟาบิโอคาวาโยว่าทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมและณตอนนี้นักเตะทั้งสองคนนี้ก็กำลังเรียนรู้ประสบการณ์ภายในทีมชุดใหญ่แบบรวดเร็วมากๆและตัวของเขานั้นนะครับก็เชื่อว่าทั้งสองคนนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นคู่หูนักเตะตัวจริงภายในทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอนหลังจากที่ทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันและติอาโก อัลคันตารานั้นมีอายุเกิน สามสิบ ปีกันแล้วและไม่น่าจะลงสนามได้ต่อเนื่องได้อีกต่อไปแล้ว โดยอีเมลเฮสกีนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางรายการ Sport Mail โดยเขาระบุว่าผมเชื่อว่าทั้งฮาวิเอเลียตและฟาบิโอคาวาโยจะกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่น่ากลัวของลิเวอร์พูลภายในปีหน้าถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ใช่ผู้เล่นขาประจำภายในทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องแต่ตัวของคนนั้นก็มองว่าทางเจอร์เก้นคล็อปก็จำเป็นที่จะต้องเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางที่มีชื่อเสียงระดับโลกเข้ามาช่วยแบกทีมอยู่เหมือนเดิมโดยตัวของคนนั้นก็มองว่านิโคโลบาเลล่าหรือไม่ก็จูดเบลลิงแฮมนั้นก็คือตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดสำหรับกองกลางของลิเวอร์พูลณเวลานี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าใครๆต่างก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางที่มีชื่อเสียงเข้าสู่ทีมโดยด่วนเพราะผมมองว่าทั้งแฮนเดอร์สัน ฟาบิโอ เตียโกนั่นก็กำลังแก่ตัวลงและไม่พร้อมสำหรับการกำศึกหนักทั้งฤดูกาลดังนั้นผมมองว่าทั้งฟาบิโอ คาร์วัลโยและฮาวิเอเลียตจะสามารถเข้ามารับช่วงต่อได้เป็นอย่างดีนั่นเพราะณตอนนี้ทั้งสองคนพัฒนาฝีเท้าของตัวเองได้รวดเร็วมากๆและพวกเขาน่าจะพร้อมสำหรับการแบกรับในแดนกลางของทีมในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอนแต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับทั้งฮาวิเอเลียตและฟาบิโอ คาร์วัลโยณเวลานี้ก็คือการลงเล่นที่สม่ำเสมอเพราะมันจำเป็นต่อการพัฒนาสำหรับพวกเขาเพราะไม่มีนักเตะคนไหนที่เก่งขึ้นได้จากการนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองอย่างแน่นอนและผมก็เชื่อได้ว่าทั้งฮาวิเอเลียตและฟาบิโอ คาร์วัลโยจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนอย่างแน่นอนถ้าหากมีเวลาในสนามอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าหกเดือนหรือไม่ก็หนึ่งปีดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปต้องทำก็คือการเชื่อใจนักเตะของตัวเองและมีเวลาให้พวกเขาอยู่ในสนามเยอะเท่าที่จะเป็นไปได้ผมบอกตรงนี้เลยว่าผมแทบจะทนไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นการพัฒนาการของพวกเขาในปีหน้าเพราะผมเชื่อมั่นว่าทั้งสองคนจะสามารถยึดตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลในปีหน้าได้อย่างแน่นอนนะครับพวกเขากำลังจะเก่งขึ้นเรื่อยๆและผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าเมื่อถึงฤดูกาลหน้าทั้งสองคนนี้จะเก่งขึ้นไปอีกมากแค่ไหนและไม่แน่ว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะกำลังปั้นทั้งสองคนนี้ให้กลายเป็นนักเตะระดับโลกได้ในอนาคตอันใกล้นี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะพวกเขามีคุณสมบัติที่พร้อมมากสำหรับการเติบโตไปยังจุดๆนั้นและผมขอบอกตรงนี้เลยว่าผมก็ได้กลายเป็นแฟนบอลตัวยงของนักเตะดาวรุ่งทั้งสองคนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อดีตแบ็กสายลุยของลิเวอร์พูลชี้ตัวทำการทำให้ทีมฟอร์มฝืดหนักยันเจอร์เก้นคล็อปไม่ใช่คนผิด ชาวเดอะคอปนะครับจะเห็นด้วยหรือไม่กับอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลที่เปิดเผยว่าความพ่ายแพ้และฟอร์มการเล่นที่ฝืดในปีนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของเจอร์เก้นคล็อป เกลนจอห์นสันนะครับอดีตแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาเปิดใจผลงานของอดีตต้นสังกัดเก่าลิเวอร์พูลที่ไม่ค่อยดีนักนะครับในช่วงฤดูกาลนี้ซึ่งเกลนจอห์นสันนะครับเปิดเผยว่าความพ่ายแพ้ของอดีตต้นสังกัดในครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของเจอร์เก้นคล็อปผู้เป็นกุนซือแต่เป็นเพียงเพราะนักเตะหลายๆคนที่พากันพร้อมใจกันฟอร์มหลุดเกือบจะทุกคนแม้จะมีเพียงแค่โมเมดซาลาห์ที่คอยช่วยแบกทีมแล้วก็ตามนอกจากนี้อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่อดีตนักเตะรายนี้ชี้เห็นก็คือการขายนักเตะตัวหลักๆหลายรายออกจากทีมไปอาทิเช่นซาดิโอมาเน่ที่ทำให้ทีมเกิดอาการช็อตและนอกจากนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังเจอปัญหาการบาดเจ็บและอาการเมาค้างจากความสำเร็จในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอีกด้วยถ้าคุณผ่านบอลได้แค่สี่ครั้งต่อเกมมันก็คือเรื่องส่วนตัวมากๆแผนการเล่นไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้คุณเสียบอลซาร่าและคนอื่นเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและพวกเขาจะหาทางกลับไปสู่เส้นทางแห่งชัยชนะส่วนหลายคนที่อยู่ต่ำกว่ามาตรฐานถ้าเรามีผู้เล่นใหญ่ๆ สองถึงสาม คนที่หลุดฟอร์มที่เหลือจะช่วยให้คุณผ่านไปได้แต่ถ้ามันกลับกันพวกคุณจะเจอกับปัญหาได้ มีเวลาสำหรับลิเวอร์พูลที่เกมนั้นพบกับฟอเรสต์จะต้องได้รับชัยชนะคุณไม่สามารถดีพอที่จะเอาชนะหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์แล้วแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์มันเป็นได้แค่เรื่องความคิดและสมาธิเท่านั้นเพราะนั่นควรที่จะเป็นชัยชนะที่ง่ายดายในการขับเคลื่อนโมเมนตัมอันยิ่งใหญ่แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขากำลังดิ้นรนกับฝ่ายที่ด้อยกว่าในขณะนี้สาเหตุของความพ่ายแพ้ก็คือรายการของสิ่งต่างๆอาการเมาค้างจากความสำเร็จของลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาสูญเสียผู้เล่นหลายรายและผู้เล่นรายใหญ่ สองถึงสาม รายและเป็นการที่ยากที่จะรักษามาตรฐานที่พวกเขาตั้งเอาไว้น่าเสียดายที่มีเพียงไม่กี่คนของนักเตะที่ลงเล่นในรูปแบบเฉพาะตัว ข้างเจ็บค่อนทีมลิเวอร์พูลเร่งหาแพทย์ถาวรหนักขึ้นหลังโรคเดี้ยงรุมเร้า มองหาแพทย์คนใหม่ ลิเวอร์พูลเอโคกับสื่อท้องถิ่นของเกาะอังกฤษระบุลิเวอร์พูลกำลังตามล่าคนที่จะเข้ามาเป็นแพทย์ถาวรคนใหม่ของทีมแบบจริงๆจังๆมากขึ้นหลังจากที่พวกเขาไม่มีแพทย์ประจำทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวมาตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เดิมทีลิเวอร์พูลครับมีจิมส์ม็อกชอนเป็นแพทย์แบบถาวรประจำสโมสรโดยเขาขึ้นมารับตำแหน่งดังกล่าวเมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ แต่ก็บอกลาทีมไปเมื่อราวเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหงแดงก็ไม่มีคนที่มารับตำแหน่งแพทย์ถาวรของทีมแบบเต็มตัวเลยทั้งนี้ตลอดช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลต้องใช้เจ้าหน้าที่ในส่วนอื่นๆมาดูแลเรื่องการแพทย์ของทีมชุดใหญ่แบบขัดตาทัพอย่างเช่นเบวิสแม็กซ์คานาดหัวหน้าหน่วยแพทย์ของอะคาเดมี่ซาร่าลินเชนักกายภาพบำบัดและเอนเรียสซูเลนเบเกอร์หัวหน้าฝ่ายฟื้นฟูสภาพร่างกายและศักยภาพการเล่นเป็นต้นซึ่งบางคนก็มองว่านี่คือมันส่งผลกระทบต่อนักเตะลิเวอร์พูลที่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บอย่างหนักในฤดูกาลนี้ โดยสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นั้นนะครับลิเวอร์พูลมีนักเตะถึง สิบเก้า คนที่ต้องอดลงเล่นอย่างน้อยหนึ่งนัดจากการที่มีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตโดยรายล่าสุดก็คือดาร์วินนูเยสที่มีอาการบาดเจ็บตรงเอ็นไขว้หลังหัวเข่าจนอดช่วยทีมในเกมลีกนัดที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาโดยลิเวอร์พูลเอ็กโคเสริมว่าทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปยังไม่ได้กำหนดกรอบเวลาว่าจะต้องได้แพทย์คนใหม่แบบเต็มตัวเมื่อไหร่โดยพวกเขากำลังพิจารณาถึงการเลื่อนตำแหน่งคนภายในสโมสรขึ้นมาและการจ้างคนภายนอกให้เข้ามารับตำแหน่งนั้น ทำใจไม่ได้แบร์นาร์โดซิวารับไม่คิดย้อนกลับไปดูเกมที่พ่ายแพ้หงแดงเลย แบร์นาร์โดซิวานะครับกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าเขาไม่เคยคิดที่ย้อนกลับไปดูเทปการแข่งขันของพวกเขาที่แพ้ต่อลิเวอร์พูลเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนอีกครั้งเลย ในเกมนั้นครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเอาชนะได้ที่แอนฟิลด์จากการทำประตูโทนของโมฮาเหม็ดซาลาห์ พวกเราอารมณ์เสียกันมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนที่แพ้ลิเวอร์พูลดังนั้นการกลับมาได้สามคะแนนในการเจอกับคู่แข่งที่ยากลำบากอย่างไบรตันมันก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากขึ้นผมไม่ได้ย้อนกลับไปดูเกมเกมนั้นเกมกับลิเวอร์พูลอีกเลยล่ะ บางทีเป๊ปกูล่าก็อาจจะทำและเขาก็ได้อธิบายว่าอะไรคือความล้มเหลวในเกมนั้นแบร์นาร์โดกล่าวไม่มีทีมไหนในโลกที่ไม่แพ้เราต้องกลับมารวมกันและบางครั้งเมื่อคุณแพ้มันก็ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาของคุณและทีมทีมนี้ว่าจะตอบโต้มันอย่างไรดี นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ